สวัสดีครับช่องทีเด็ดบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสถึง 80-90% คัดมาอย่างนี้วันละ2ตัวไม่พลาดนะเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะสูงมากๆครับตามกันมาได้เลยนะฮะวันนี้เราจะไปที่ลีกเอิงนะฝรั่งเศสเป็นน็องต์เปิดบ้านพบริวนะฮะคู่นี้แข่งตี 2สนามสตาร์ทเดลาโบโจแอร์นะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว46เกมเสมอ13เจ้าบ้านชนะ9ทีมเยือนชนะถึง24ครับริวดีกว่านะฮะมาดูผลงานช่วงหลังของริวกันหน่อย6เกมหลังล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2นะครับส่วนน็องต์นะฮะ6เกมหลังล่าสุดชนะเกมเดียวแพ้ถึง3นะครับเสมอ2ฟอร์มไม่ดีเลยนะน็องต์ต้องจูนเยอะหน่อยนะจูน <laughs> ลิ้นเล่นช่วงนี้พันกันชิบหายไปปวกนะอ่ะไม่เป็นไรเจอกันมานะ6เกมล่าสุดเป็นริวนะเก็บชัยถึง5เกมเสมอ1เกมนะครับน็องต์ไม่เคยชนะเลยว่ะนะมาดูฟอร์มเจ้าบ้านหน่อยน็องต์นี่เสมอองเช่นะครับแพ้ไปเอเชไป 4-0 นะแพ้แลนไปอีก 1-0 มีชนะรอยอง 2-0 มีแพ้แกงกองแล้วก็เสมอแซงเตียนะฟอร์มไม่ดีเจ้าบ้านนะมาดูริวกันหน่อยชนะโอแชร์ไป 4-1 นะว่ะแล้วก็ชนะกาดิส 1-0 มีแพ้เอฟเปยอน 2-0 นะเกมเยือนนะแล้วก็มีเสมอแลน 2-2 มีชนะนีส 3-1 แล้วก็แพ้โมนาโก1-2นะฮะชอบทีมเยือนว่ะริวนะ ราคาเปิดมาทีมเยือนต่อ เสมอเสียน้ำนะ ตัวเคลียร์ ไม่บอกดูอันดับคะแนนริวอันดับ2อ๋อแข่งมา1เกมเก็บชัยมาได้ 4-1 เนี่ยส่วนน็องต์นี่เสมอมานะก็แข่งมาคน1เกมครับผมคิดว่าริวมีความมั่นใจมากกว่าและเก็บชัยมาได้อย่างสวยหรูนะฮะวันนี้ราคาไม่แพงด้วยราคาเสมอริวฮะยังไงคิดว่าไม่แพ้เว้ยมีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่าคู่นี้จัดริวได้เลยครับฟุตบอลลีกเอิงนะ ส่วนคู่ที่2เราจะไปที่ซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์กนะครับเป็นโคเปนเฮเกนนะฮะเจอแรนเดอร์คู่นี้แข่งตี 2นะสนามก็พาร์คเคนสเตเดียมนะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว48เกมเสมอ8เจ้าบ้านชนะ30ทีมเยือนชนะ10ครับแรนเดอร์6เกมหลังล่าสุดเสมอ2 3ไปแล้วก็ชนะ2นะครับมีแพ้เกมเดียวแรนเดอร์ฟอร์มดีนะส่วนโคเปนเฮเกนนะครับฟอร์ม6เกมล่าสุดนะฮะมีแพ้2เกมนะแต่ก็ชนะถึง4เกมนะโดยรวมถือว่าใช้ได้ดูดีเลยผลงานช่วงหลังเจอกันมานะครับเป็นโคเปนเฮเกนนะเก็บชัยไป4เกมนะแพ้แรนเดอร์2เกมเท่านั้นนะครับดูจาก guideline ก็โคเปนเฮเกนดีกว่าเนาะ ราคาเจ้าบ้านเปิดมามีครึ่งครบลูกแล้วก็1ลูกนะที่ว่าโคเปนเฮเกนชนะได้วะมีโอกาสชนะสูงกว่าเนาะฟอร์มช่วงหลังโคเปนเฮเกนเปิดบ้านชนะบอนบี้ไป 4-1 นะออกไปเยือนแพ้ไวท์บอร์ดนะฮะ 4-2 ชนะนะ BK 3-1 มีแพ้ฮอเซนนะ 1-0 ชนะนะขับบุชนะ 4-2 แล้วก็ชนะเฟโนร์ดำ 7-0 เลยว่ะหูยิงเละเทะแบบนี้นะส่วนแรนเดอร์ล่าสุดชนะออเซนมา 1-0 นะแล้วก็มีเสมออาวุธ 0-0 เสมอนะวอตขับ 2-2 เสมอมิเทแลนด์ 1-1 นะมีชนะเฮลซิงกิ 6-2 แล้วก็แพ้ มิเทแลนด์ 3-2 นะฮะดูจากผลงานโดยรวมนะตัว key เป็นไงตัว key ของโคเปนเป็น BL นะยิงไป4ลูก4ประตูโอกาสยิงต่อเกมนะ 100% เลยนะส่วนแลนเดอร์นะครับมาวินนะ4เกม2ประตูโอกาสยิงต่อเกม 50% นะเชื่อว่าโคเปเกนวันนี้น่าเชียร์ว่ะอันดับ5 7 6ก็ถือว่าแต่คะแนนไม่ต่างกันมากนะครับแข่งไปคนละคน4เกมเหมือนกันโคเปเกนแข่ง4เกมชนะ2แล้วก็มีแพ้2นะเกมในบ้านชนะ1แพ้1เนาะส่วนแลนเดอร์แข่งมา4เกมนะชนะเกมเดียวเสมอ3แต่ยังไม่แพ้ใครนะหนักกันเสมอนะครับเกมเยือนก็เสมอทั้ง2เกมนะยังไม่ชนะและยังไม่แพ้นะครับเชื่อว่าวันนี้โคเปเกนน่าเชียร์นะมีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่าเลือกเชียร์โคเปเกนได้เลยนะครับฟุตบอลนะฮะวันนี้ที่เด็ด2คู่ชอบตามกันมาได้เลยโอกาสชนะเยอะด้วยครับตามกันมาได้นะครับลุ้นฟุตบอลให้สนุกครับต้องติดไปนวมนะสนุกแน่นอนครับไม่พลาดเลยครับมีราคานะให้เลือกนะฮะหลากหลายราคามากๆนะครับไม่พลาดตามกันมาได้เลยยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ